เอานี้ค่ะ
179ค่ะ
อุ๊ยแม่ค้าใช้อายไลเนอร์ของอะไรคะ ทำไมกรีดตาสวยจัง
อ๋อ แม่ค้าใช้ของ Dazzle Me เลยค่ะ
ตัวไหนคะอยากได้
ตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ มันเป็นหัวแบบนี้เหรอคะ ไม่ค่อยชอบหัวแบบนี้เลยอะค่ะ มีแบบอื่นไหมคะ
มีค่ะ จะเป็นแบบดินสอทางนู้นเลยนะคะ
ไม่ค่อยชอบแบบดินสออะค่ะ กลัวเขียนไม่ถนัด มีแบบอื่นอีกไหมคะ
งั้นลองแบบนี้ไหมคะ อันนี้จะเป็นหัวพู่กัน
ไม่ค่อยชอบแบบพู่กันนะคะ มันเขียนยาก เอาแค่แป้งนี้แหละค่ะ
ได้ค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย ทำไมหน้าใสจังคะ ใช้อะไร
แม่ค้าใช้ของมอยเจอไรเซอร์ศรีจันทร์เลยค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ทางนี้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ลูกค้าคะทางนี้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะลูกค้าใช้แล้วผิวชุ่มชื้นมาก
อืม ไม่ค่อยชอบมอยเจอไรเซอร์ค่ะ กลัวมันเหนียว
รับรองเลยค่ะว่าตัวนี้ไม่เหนียว
แต่ไม่ค่อยชอบครีมแบบซองอะค่ะ มันหมดเร็ว
ถ้ากลัวหมดเร็วซื้อแบบกล่องก็ได้นะคะ
อืมไม่เอาอะค่ะ ไม่เป็นไรดีกว่า
งั้นลูกค้ารับแค่แป้งใช่ไหมคะ
วันนี้ยังไม่เอาอะไรค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ
เอ้า แป้งตรงนี้หายไปไหน เอ้า อยู่ไหน